โอ้มึงเล่นแรงอ่ะ โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านอย่างเช่นเคยครับ พอดีพี่ไปดูคลิปคลิปหนึ่งอะครับแบบ เนี่ยอย่างในเนี้ย
พี่ไม่พอใจไอ้ปาล์มกับพี่แบงค์เว้ย พี่เห็นดูในคลิปแล้วอ่ะพี่ไปดูคลิปมันแบบอะไรนะเกี่ยวกับรถอะไรนะเอ็มนะ โอ้ไม่อยากจะพูดว่ะแข่งกับรถกูไหมแข่งกับรถกูไหมพี่แบงค์ถ้ามาดูคลิปเนี้ยผมจะบอกว่า แข่งยึดรถได้นะหรือว่ามีบ้านขายบ้านมันแทงกันก็ได้ ก็ขอสองเสาไฟ รู้เรื่องเลย
เนี่ยแล้วแบบ เอาความมั่นใจมาจากไหน มาท้า บักเอ็มร้อยของพี่ ฮะหรืออยากโดนบักโน่เสิร์ฟ ยังไงฮะแบบเขาชื่อแบบ มาลีเหลืองเตอะอุ้ย มาลี เอ้ย มาลีสวยมากอะครับน้องก็คือ ไอ้มาลีเนี่ยมันเป็นน้องของพี่เองนะครับผมแต่มันเป็นน้องแบบ จริงๆมันเป็นคนที่ใส่ดีนะแต่บางทีก็จะกวนตีนบ้างอ่ะแบบไอ้โล่นเหมือนกันอ่ะทั้งคู่อ่ะมาเข้ามาในร่มครับมาในร่ม พี่หมั่นพวกมันว่ะ แบบเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าแบบจะมาถามไฟกับอันดับหนึ่งแห่งวงการรถวะ คือเองเข้าใจไหม ว่าถ้าวงการเกมอ่ะพี่ยอม โซเยอร์ number one สวยมาก number one ก็เรื่องของพวกมึงกูเป็นแค่ลูกแคนกูเล่นกับพวกมึงได้ ชิวๆอยู่แล้วกูเป็นแค่แบบว่า เหมือนพวกมึงเป็นตัวแท้งกูเป็น carry อะ damage กูจะเยอะหน่อยแต่กูบางอะ แต่ถ้าเรื่องรถ skill มันยังไม่ถึงอะอย่าทะลึ่งขึ้นหน้าได้ปะ เข้าใจไหมเอ็มเด็กราคาเท่าไหร่นะ ไอ้คันสีแดงอะ180,000หรอ ลูกอะไรตอนแรกบอกลูกเชียร์ชัก9พักหนึ่งมาลูกโซชัก8มึงสรุปมึงลูกอะไรกันแน่วะไอ้ตะถามจริง รถยังใส่คาบูอยู่เลยเปล่าเอ็มเด็กอะอ๋อหรือว่าไปใส่หัวฉีด ถามหน่อย คาบูเคเหลี่ยมหมอหรือว่าคาบูเอ็นโป <laughs> ดูครับ นี่ก็เป็นบักเอ็มร้อยของพี่นี่ คันนี้คือบักโน่ บักเอ็มร้อยเนี่ยเอ็งมาดู พี่ถอดเครื่องจะหมดแล้วเนี่ยพี่ชักแค่นี้ออกเนี่ยคือเครื่องหลุดออกมาเลยนะเพราะว่าพี่ถอดรื้อหมดแล้วแค่ชักปั๊บหลุดเลย แต่ทำไมพี่ถึงยังไม่ยกลงรู้ไหม ช่างโตยบอกว่าเอ้ย มึงเอาเครื่องเดิมไปเสิร์ฟไอ้มาลีก่อนดิ เสิร์ฟให้มันรู้สักรอบนึง นัดที่มาเลย ไม่ต้องทำพูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มากมายนัดสถานที่มา จะแข่ง200เมตร400เมตรหรือว่าจะแข่งแบบไหนก็วัดมาเดิมพันเท่าไหร่ ว่ามา วิ่งรอบนึงเนี่ย สัก50,000ไหมอะตะ50,000ไหม ตาเจ้ากับพี่50,000ไหมล่ะคันนี้บักเอ็ม 50,000ถ้าวิ่งกับบักโน่ เองชนะบักโน่ได้นะ พี่ให้100,000บักโน่ฟังเสียงบักโน่เลยไม่ได้สตาร์ทนานติดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าตั้งแต่ล่าสุดไปที่ไปแดกสันขวานมาก็แบบชิวอ่ะ ของจริงอยู่แล้วอ่ะมันก็ติดง่ายไง นึกว่าเดี๋ยว warm ก่อน warm เครื่อง warm เครื่องก่อน warm เครื่อง อันนี้คือ warm เครื่อง ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับพี่บอกเลยว่า ถ้าตะ เอากับบักโน่ พี่ให้ตะ100,000ถ้าชนะคันนี้ ถ้าตะชนะคันนี้ได้อะพี่จ่าย100,000แต่ถ้าตะชนะไม่ได้อะพี่เอา30,000พอบักโน่นะ แต่ถ้าบักเอ็มวางกันคนละ50,000รถเดิมๆรถพี่รถเดิมๆไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำลูกดูไม่มีรอยรื้อ ไม่เคยมีรอยรื้อใดๆทั้งสิ้นลองซูมเข้ามาดูครับตากล้องไม่เคยมีรอยรื้อเลย เพิ่งจะรื้อครั้งแรก นะครับบอกเลยว่าไม่ได้ทำลูกไม่ได้ทำเครื่อง แม้แต่ใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือพูดความจริงนะครับผมก็ ไม่ได้เสียว่าอะไรอยู่แล้ว ถ้าอยากเจอก็เจอได้ แต่ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย บักเอ็ม100ของพี่นะก็จะมีล้อเคยรีวิวแล้วเดี๋ยวรีวิวอีกรอบนึง มีล้อซูเปอร์แดกสีแดง ดุมกัดเห็นไหม ยางมึงดูแค่ยางกูไอ้ตะยางกูนี่อีทไมดัตมึงเห็นไหม อีทไมดัตหน้าหลังไอสัตว์แค่เส้นก็เส้นละ800เลยไอ้เหี้ย จริงๆอย่างเหนียวอ่ะ บอกเลย เหนียวกว่านี้ก็นี่ไรสัตว์กาว 3M บอกเลยเนี่ยขี่เหยียบถนนเนี่ยโหดินนี่ขึ้นมาเลยปั๊บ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 เป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะ นี่ปั๊มบน ปั๊มล่างเดิม ปั๊มบนนี่เป็นโลโก้แดงแท้ ซื้อมา30,000เห็นไหม ฝั่งนี้ CRG แท้ซื้อมา25,000แฮนด์เนี่ยเห็นไหมแฮนด์เนี่ยเห็นแฮนด์ไหมเนี่ย ไทเทเนียมแท้เนี่ยหมดเลยเนี่ยโปโบเนี่ยแท้เนี่ย กดมา70,000อ่ะ แค่ชุดหน้าก็ปาไป300,000แล้วจะเอาอะไรมากวะตาถามจริงเหอะ ตามั่นใจอะไรคือจะมาสู้กับพี่ ฮะ ตาไหวหรอ ถามจริง มาลีนี่แบบมีความมั่นใจอะไรอ่ะแบบอย่างเงี้ยดูเขาดิ
พี่แบงค์ กับเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนที่ชอบแต่งรถนะไอ้มาลีอยากท้าแข่งทุกคน แข่งแบบยึดรถ
มั่นใจมากเนาะคิดว่าไอ้ตะแม่งมั่นใจมากเนาะ ดูดิ คืออ่ะพี่จะอธิบายก่อนนะครับ <coughs> พี่กำลังจะยกเครื่องลง ไปให้ช่างโตย แล้วไอ้มาลีมันท้าพี่ซึ่งน้องๆทุกคนที่บ้านยอมเหรอวะไอ้มาลีมันท้าเราอะ น้องๆยอมเหรอวะไม่ยอมเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ยังไม่ยกลงเราเอาขึ้น เดี๋ยวเราจะประกอบไปวิ่งเดิมๆเลย แล้วเดี๋ยวบอกเลยนะครับว่างานเนี้ย ไม่มีการเสียหน้า พี่มัน number one แห่งวงการสองล้อใครๆก็รู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ไหนก็ตามมาขอวิ่งกับพี่ก็จะโดนพี่แดกหมดนะครับผม คือไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้ว ก็คิดเอา ไม่มีอะไรมากหรอก อยากจะขอท้าอันนี้คือขอท้าจริงจัง สองคันนี้ คันนี้วิ่งเดิมพัน50,000คันนี้วิ่งเดิมพันถ้าพี่แพ้พี่จ่าย100,000ถ้าพี่ชนะพี่เอา30,000ถ้าตะรับคำท้าทำคลิปมาเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันนัดที่เจอกัน ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วหรือจะดวลเหล้าดวลยาฮะ ดวลเหล้าดวลยาก็ได้แต่อย่าเหลี่ยม อย่าเหลี่ยมมันเพื่อนเองอะไอ้โล่น ถ้าเองไม่เหลี่ยมพี่สู้ได้ แต่ถ้าเองเหลี่ยมเองสองคนลุมพี่พี่ก็สู้ไม่ไหว ใครจะไปกินไหวล่ะทั้งคืนอะ ขานอ้วกขานอ้วกมึงจะไหวเหรอ นั่นแหละไม่อยากเศษมากหรอกใครที่เชียร์พี่ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครที่เชียร์ไอ้ตะนะ พี่บอกแล้วว่ามึงคิดผิด มึงอยากจะเอาเงินไปร่วมกับไอ้ตะก็ได้นะเอาแบบ พี่ตาครับผมอยากร่วมสัก 2,000 ไปแดกบักโน่ไปแดกบักเอ็มร้อยได้นะ แต่ถ้าใครจะร่วมกับพี่ก็ได้เด้งมา เม้นที่ข้างใต้นี้เด้งมาได้เลยพี่แบงค์ผมเอี่ยวด้วยพี่แบงค์ผมนี่ด้วยพี่แบงค์ผมงี้ด้วย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะได้เงิน เงินที่พี่ได้ครั้งนี้พี่จะเอาไปทำบุญนะครับพี่บอกเลย ไม่มีการเอาไปซื้อเหี้ยอะไรทั้งนั้น ไม่มีการเอาไปใช้ส่วนตัว พี่จะไปทำบุญ ไม่ได้ให้น้ำท่วมน้ำท่วมให้ไปเยอะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปให้ คนที่เขายากไร้หรือคนพิการอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวพี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับผมพี่ก็ ถ้าได้เงินมาพี่ก็อยากจะทำบุญนะครับผมเป็นการทำบุญก็เดี๋ยวจะทำร่วมกันเดี๋ยวชวนแม่งร่วมด้วย กูแพ้ กูจ่ายมันอยากเอาเงินทำเรื่องมึงแต่ถ้ามึงแพ้มึงต้องไปทำบุญกับกูเข้าใจไหมตะ ไอ้โล่นด้วย ไอ้เด็กเกียร์ทั้งคู่น่ะไอ้เฟรมอีกคนนึงอ่ะอย่าปากดีให้มันมากนะพวกมึงอ่ะไอ้บังก๊อฟ ไอ้ออฟวรายุ พูดแล้วอยากเตะปากแม่งพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันแล้วห้าวห้าวไง อยากจะลองมาแข่งรถกับกูโอ้ คิดได้ยังไงวะ แม่ง เอารองเท้าตบหน้าแม่งทิ้งมันเนี่ย มึงหัดโตเป็นผู้ใหญ่ซะบ้างดูด้วยว่าใคร number one เข้าใจไหม ไม่อยากจะขี้โม้เยอะ พูดแล้วเจ็บคอไอ้เหี้ย ถ้าพร้อมก็นัดมาจะเสิร์ฟแม่ง พูดแล้วขึ้นเนี่ยกูต้องมาทำคลิปนี่ขึ้นเลย ขึ้นเลยนี่ขึ้นเลยนี่ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ เชียร์ใครก็กดไว้ กด1บักโน่กับบักเอ็มร้อย กด2มาลีเหลืองเตอะ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ยตะขาบทำไงอะ <coughs> ตัวโคตรใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย ข้าบ้านระวังมันเกาะพี่จัน บ๊ายบายทุกคน